อี พี นี้เดี๋ยวพามาเรียนรู้เรื่องไอ้นี่กันครับ กระดาษลายจะวาดลายยังไงจะลงเงายังไง จะมาเฉลยใน อี พี นี้ตามไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใน Art Trick อีกแล้ว เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือ trick ดีๆ เกี่ยวกับการวาดรูปเกี่ยวกับศิลปะ ที่จะมาแชร์ให้กับน้องๆกันไปแบบฟรีๆเลยครับ ไม่มีกั๊กแน่นอน แต่ให้ขนาดนี้ครับ ขอเป็นข้อแลกเปลี่ยนหน่อยละกัน ไม่ต้องเสียตังค์ครับ ดูและชอบมีประโยชน์ก็กด subscribe มาให้พวกผมหน่อยกันคนละหนึ่งทีสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วไม่ต้องไปกดซ้ำครับ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นดีอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากจะมาติวกับพวกเราตัวเป็นๆเนี่ยมาเจอกันได้ที่นี่เลยเลอ Art Studio ตั้งอยู่ที่ซอยสามเสนเก้าข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียนครับรถไฟฟ้าตอนนี้ที่ใกล้ที่สุดก็คือ เอ็ม อาร์ ที สิรินธรลงรถเสร็จข้ามสะพานซังฮีมาก็ถึงแล้วครับ มาเจอกับพวกเราตัวเป็นๆโอ้บอกไปบ่อยแล้วครับ เนื้อหามันก็ไปไวกว่า แถมยังตรงจุดกับน้องๆมากกว่าด้วยครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางมาจริงๆ ก็เจอกันได้ที่ Art Trick นี่เกือบจะทุกสัปดาห์ครับ จะพยายามลงให้ได้ทุกสัปดาห์แล้วกันสำหรับ อี พี นี้นี่เนื้อหายังอยู่กันในเรื่องของกระดาษแต่เห็นอะไรไหมความต่างจาก อี พี ที่แล้วก็คือกระดาษมันมีลายด้วยจ้ะแน่นอนว่าลงไปคราวที่แล้วผมว่ายังมีน้องๆอีกหลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจม้วนไม่ค่อยเข้าใจ mass มันเลยเอามาลองลงให้ดูกันอีกสักทีนึงเข้าใจว่าเป็นของใหม่นะครับ free form แต่แน่นอนว่าโอ้โหถ้าเกิดเป็นกระดาษขาวเปล่าๆปี้ๆเหมือนเดิม มันก็ไม่ได้อะไรเพิ่ม ดังนั้น อี พี นี้เลยเพิ่มลายเข้ามาด้วย อย่าคิดว่าง่ายนะจ๊ะตายกันมาเยอะแล้วครับโอ้ยเห็นแบบลายมันตรงๆอย่างนี้ แต่พอเองพับอะดิมันพลิ้วไปตามฟอร์มของตัวกระดาษด้วยครับแล้วมันจะจับฟอร์มยังไงล่ะพี่ ส่วนพอมาลงเงาครับลงเงารวมๆปุ๊บเส้นที่ร่างไว้หาย บางคนก็อัดน้ำหนัก detail เส้นสักเข้มปึ๊ดลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย ไม่เป็นเนื้อเดียวกันกับกระดาษ อันนั้นก็คือปัญหาที่เจอบ่อยๆของน้องๆที่มักจะผิดกัน เลยเอามาลงให้ดูกันครับว่าถ้ามันมี detail อยู่บนของบนวัตถุที่มัน free form organic form มันจะมีวิธีการลงเงายังไง แล้วก็เป็นการทวนเรื่องกระดาษอีกสักครั้งหนึ่งครับ แต่ว่า อี พี เนี้ยจะพูดอะไรที่เคยพูดไปใน อี พี ที่แล้วไวๆหน่อยนะครับ จะเร็วแค่ไหนตามไปดูกันได้เลยจ้ะ อันนี้จะเป็นลายปริ้นขีดดำพื้นขาวง่ายๆก่อนนะครับ ยากกว่านี้มีอะไรก็คือมี background เข้มลายขาวอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ผมร่างโครงกระดาษไว้แต่ยังไม่ได้ร่างลายลงไป เพราะว่าเดี๋ยวจะมาสอนว่าถ้าเกิดเจอลายบนผ้าบนกระดาษยับยับแบบนี้ เราจะมีวิธีการร่างยังไง ซึ่งถ้าจะให้พูดง่ายๆ เห็นยังไงก็วาดอย่างนั้นลวกไปไหมซึ่งจริงๆมันก็ต้องตามนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมองลักษณะการ curve ของตัวกระดาษเนี่ยให้ออกก่อน แล้วจะมองยังไงให้มันออกก็ย้อนกลับไป อี พี ที่แล้วที่ผมไปอธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วง ซึ่งแรงโน้มถ่วงมันไม่ได้เกี่ยวกับโครงกระดาษเลย สิ่งที่ผมให้ดูก็คือ surface หรือว่าพื้นผิวของกระดาษปกติเนี่ยมันก็จะมีตาราง grid อยู่ในจินตนาการของทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งเวลามันเอามาม้วนม้วนไปม้วนม้วนมาพับไปพับมาตาราง grid พวกนั้นนะครับมันก็จะโค้งไปตามพื้นผิวของวัสดุ อย่างตัวกระดาษแผ่นนี้เอง เมื่อผมเอามาม้วนมาพับ ลักษณะของโครง grid ที่มันออกมาเนี่ยก็น่าจะมีลักษณะนี้ อย่างที่ผมโชว์รูปอินโฟกราฟิกให้ท่านผู้ชมดูอยู่ แล้วมันก็จะไปมีอิทธิพลต่อ ลักษณะการโค้งของตัวลายก็ต้องไปตามตาราง grid นี้เหมือนกัน อันนี้คือที่มาที่ไป แต่ถามว่าเวลาเราจะวาดจริงๆเนี่ยจำเป็นจะต้องวาดตาราง grid อย่างนั้นใส่เข้าไปในรูปเราไหมมันก็ยุ่งยากเกินไปครับแค่เราเห็นตาราง grid นั้นในหัวก็พอเข้าใจด้วยตัวเองแล้วก็ร่างไปเลยงานมันจะสะอาดกว่าแล้วทำไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินเองด้วยโอ้โหเพราะว่าถ้าเกิดเองจะต้องมานั่งลากโอ้โหตาราง grid ทั้งแผ่นนี้สุดท้ายมันก็ต้องมานั่งลบอยู่ดีเสียเวลาครับอ่ะมาดูกันที่ curve ของตัวก้อนฝั่งซ้ายนี่ก่อนจากตัวเส้นที่มันม้วนลงมาเนี่ยมันก็ไหลไปตามเส้นนี้ได้เลยใช่ไหมไอตัวเส้นหน้าเนี่ยผมก็กะไปก่อนส่วนช่อง gap อะไรพวกนี้ครับว่ามันจะต้องเว้นห่างเว้นน้อยเว้นมากแค่ไหนให้กะไปเลยนะอย่างกระดาษอันนี้ยังไม่ค่อยยากมากครับเพราะว่ามันมีเส้นที่น้อยแล้วก็แต่ละเส้นมันก็ใหญ่ด้วยอย่างแถวแถว surface นี้เองอ่ะเราก็เห็นอยู่ว่ามันมีแค่สามเส้นทำยังไงก็ได้ให้สามเส้นนี้มันอยู่พอดีกับกรอบขอบเขตนี้ก็พอไม่ยากเกินไปนะยากเกินไปอีกเหรอต้องได้แล้วนะครับความหนาของมันก็น่าจะประมาณนี้นะตรงนี้ผมเห็น area มันกว้างกว่าข้างบนหน่อยเพราะว่าทิศทางข้างบนเนี่ยมันม้วนมากกว่าก็จะเห็นน้อยลงต่อมาพอมาถึงช่วง curve ตรงนี้จะเห็นได้ว่าแถวๆนี้ครับเส้นมันค่อนข้างเล็กลงนั่นเพราะว่าล่ะเพราะว่ามิติมุมมองของมันเนี่ยมันแบนราบตรงแถวนี้มันแบนราบก่อนแล้วมันค่อยกลับมาโค้งลงอีกทีจะเห็นพื้นที่ใหญ่ๆอีกทีช่วงนี้ถ้าเกิดใครเซียนๆเหมือนเดิมแนะนำว่าให้ร่างไปเลยแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เซียนอย่างน้อยๆตีแบ่งช่วงไว้หน่อยก็ได้ครับว่าเอ๊ะช่วงไหนที่มันจะเปลี่ยนจากช่วงแคบมาเป็นช่วงกว้างวะน่าจะประมาณแถวๆนี้มั้งใช้การประมาณเกือบทั้งหมดเลยเนาะอ่ะแล้วก็ดูองศาการเอียงของมันว่าเอียงไปทิศทางไหนส่วนใหญ่ก็จะ follow ไปตามทิศทางของโครงกระดาษนี่แหละครับจริงๆมี detail ของเส้นอยู่บนกระดาษมันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันมาช่วยคุมทิศทางของกระดาษได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าการที่เราลงกระดาษสีขาวเปล่าๆไปเลยนะครับเนี่ยอย่างผมวาดมาประมาณนี้ก็จะรู้ว่าอ๋อตรงนี้มันมี area ที่มันแบนๆนะตรงนี้มันเป็นช่วงโค้งลงมานะแล้วก็กลับมาแบนๆอีกจะช่วยบอกองศาของกระดาษไปพร้อมๆกับการลงเงาแล้วก็ตัดขอบประมาณแถวๆนี้ตรงนี้เดี๋ยวเส้นทุกเส้นมันจะต้องมาบรรจบกันแถวๆนี้ผมก็อาจจะร่างโค้งไว้เลยว่าเดี๋ยวมันจะมาจบกันแถวๆนี้นะครับเส้นต่อมาอันนี้หายเข้าไปเยอะหน่อยแล้วก็เอียงขึ้นเล็กๆมาถึงพวกกระดาษนี่เราต้องกะกันให้เก่งๆแล้วนะครับบางทีถ้าเราดูในหนึ่งเส้นมันแบบกว้างแคบไม่เท่ากันนั่นเพราะว่าความ curve ของตัวกระดาษอะเนาะก็ต้องวาดไปตามที่เห็นอย่างเส้นที่สามนี้ด้านหลังมันมองไม่เห็นแล้วมันจะมาเริ่มแถวๆนี้เลยปื๊ดซึ่งดูมันจะเห็น area ขนาดใหญ่มากกว่าสองเส้นนี้เนื่องจากการพลิกเพลิกอะไรของมันก็แล้วแต่แหละเห็นยังไงเราก็วาดอย่างนั้นตรงนี้กลับมาแบนปื๊ดเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งแล้วดังนั้นองศาของเส้นใหม่ที่มันเพิ่มเข้ามาก็ไม่ต้องไปอ้างอิงกับสามเส้นนี้แล้วดูเส้นนี้ครับถ้าเกิดเราดูภาพนี้ด้วยตาเปล่าๆเราจะรู้สึกว่าก้อนนี้มันค่อนข้างโป่งเนาะโค้งเป็นหลังเต่าเลยแต่เมื่อเราดูลักษณะเส้นเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวอะเพราะว่าเส้นตรงนี้มันยุบลงไปครับเนื่องจากว่าแถวๆนี้มันมีการกดลงไปบุ๋มลงไปของมวลกระดาษทำให้เส้นมันต้องหักเข้าไปก่อนก่อนที่มันจะค่อยโป่งออกมาเห็นไหมถึงบอกว่าถ้าทำดีๆใช้เส้นพวกนี้ให้มันเกิดประโยชน์มันจะมาเป็นตัวช่วยควบคุมมวลกระดาษได้ด้วยอ่ะผมร่างจุดที่มันบุ๋มไว้ประมาณนึงก็ พยายามไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์แล้วกัน <laughs> อย่าให้เป็นโทษนะครับกลายเป็นว่าใส่เส้นไปใส่เส้นมาเอาชิบหายงงเองลงแล้วยิ่งเละก็เจอมาบ่อยๆดังนั้นก็ระวังไว้ด้วยอ่ะช่วงก้อนนี้มันเป็นก้อนม้วนๆแล้วค่อยกดบุ๋มลงมาดังนั้นเส้นมันจะไม่ต่อเนื่องกันเนี่ยอย่างจุดนี้ก็ทำให้รู้ว่าอ่าตรงนี้มันโป่งออกมาก่อนก่อนที่มันจะยุบลงไปอีกแล้วก็ตรงนี้มีความโป่งๆนิดนึงจุดยากของมันก็คือทำทำไปเนี่ยครับเราต้องมานั่งเช็คระยะห่างของแต่ละเส้นด้วยเนาะว่ามันยังเท่ากันอยู่หรือเปล่าในมิติเดียวกันเนี่ยอย่างแถบนี้มันดูยับไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับดังนั้นช่องว่างระยะห่างของแต่ละเส้นเนี่ยมันควรจะดูเกือบจะเท่ากันคือแน่นอนว่าการกะเนี่ยครับมันก็อาจจะทำให้มันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่อย่างน้อยๆไม่ใช่ว่าทำทำไปหุยพอมาเส้นนี้เอ้ยทำไมแม่งแคบวะเหลือที่ตรงนี้บานตะไทยเลยไอ้อย่างนั้นก็เกินไปครับตรงนี้ก็คือจุดที่ยากต้องระวังกันไว้ด้วยแต่อย่างที่บอกทำทำไปเดี๋ยวมันก็ชินครับเจอครั้งแรกๆมันก็ยังงงๆหน่อยเดี๋ยวมันจะค่อยๆกะเก่งขึ้นเองในระหว่างที่ผมขีดแต่ละเส้นเนี่ยผมมีการเช็คนะเออย่างเส้นเนี้ยผมก็เห็นแล้วว่าองศามันโค้งประมาณนี้แต่ในระหว่างที่ผมโค้งมาถึงตรงนี้ผมต้องเช็คก่อนว่าก่อนที่มันจะหักมุมเนี้ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องไหมเมื่อผมเทียบกับเส้นนี้ถูกแล้วผมก็ค่อยยกมันเข้าไปพอไหลมาถึงตรงนี้ผมก็เช็คช่องว่างอีกว่าเอ๊แกปตรงนี้มันเหลือมากน้อยแค่ไหนหรือว่าพอดีแล้วดังนั้นทุกๆการลงเส้นต้องเช็คไปด้วยเด้ออันนี้จะมีโอกาสเพี้ยนน้อยสุดนะตรงนี้เริ่มจะกลับมาเอียงองศาปกติเนี่ยก็ดูช่องแกปว่าเว้นพอดีพอดีกันไหมบางทีรู้สึกว่าทำไมช่องนี้มันเล็กกว่าวะอ๋อมันเป็นการหักมุมขึ้นไปหาเหตุผลให้ตัวเองเข้าไว้ครับจะได้เอาไปตอบพี่ติวได้ แต่แต่ไม่ใช่โมเมขึ้นมาเองนะอย่างนั้นพี่ติวเขาก็เช็คได้เหมือนกันครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมโค้งตรงนี้เยอะไปเพราะว่าเช็คจากตรงนี้ว่ามันเหลือพื้นที่น้อยเกินไปผมยังมีพลาดเลยถึงบอกว่าต้องเช็คบ่อยๆอาจจะเป็นที่เส้นนี้ทั้งเส้นเลยแหละที่ชิดเกินไปเอาใหม่ เออน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเขียนไว้ใน description แล้วเดี๋ยวผมมาตอบให้อีกทีหนึ่งสำหรับทิศทางการไหลของ detail ที่เกิดขึ้นบนตัววัตถุ organic form งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ซับซับน้ำหนักออกหน่อยนะครับก่อนลงเงาทีนี้เดี๋ยวผมลงเงาภาพรวมไปก่อนเลยเนาะเพราะว่าทำให้ดูไปตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วก้อนแถวนี้ทำไมสว่างก็มันโดนแสงเยอะก้อนทั้งก้อนนี้ทำไมมืดเพราะว่าแสงจริงเข้ามายังไงยังไงฝั่งโดนแสงมันต้องสว่างกว่าฝั่งที่มันโดนแสงน้อยกว่าอยู่แล้วส่วนก้อนด้านบนที่มันมืดมากกว่าส่วนอื่นๆก็เพราะว่าอ๋อเงา shadow ของส่วนนี้มันมาบังใครอยากดูละเอียดละเอียดก็กลับไปดู อี พี ที่แล้วส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวผมลงล่วงหน้าไปก่อนเลยแต่ว่าถ้าเกิดมีจุดไหนน่าสนใจเดี๋ยวจะหยุดเร่งเวลาแล้วก็มาอธิบายนะครับอ่ะตอนนี้เร่งเวลาไปก่อน สิ่งที่ต้องระวังของ detail เส้นนะครับก็คือว่าเดี๋ยวตรง plane เนี้ยผมจะต้องกดน้ำหนักมากกว่านี้ใช่ไหมซึ่งพอกดเข้าไปปุ๊บเส้นที่เราร่างไว้มันจะหาย ดังนั้นก่อนที่เองจะกดมากไปกว่านี้ในการกดแต่ละ layer layer เข้าไปเนี่ยถ้าสังเกตแล้วว่าเฮ้ยเส้นมันเกือบจะหายแล้วพยายามกลับมาเติมหน่อยครับมันจะได้ไม่ต้องร่างใหม่ไม่ต้องมานั่งกะใหม่กะเมื่อกี้ก็เสียเวลาแล้วหรือถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าอย่างอันเนี้ยมันเป็นเส้นสีดำเนาะอาจจะถมน้ำหนักเส้นไปเพื่อไกด์น้ำหนักไปเลยระดับหนึ่งก็ได้ครับแต่ยังไม่ต้องให้ค่าน้ำนงน้ำหนักอะไรมันนะแค่ถมสีไปเพื่อไม่ให้มันจางมันจืดส่วนถ้าเกิดใครไปเจอลายสีฟ้าสีแดงสีเหลืองก็ปรับค่าน้ำหนักลดหลั่นกันลงไปตามค่าน้ำหนักของแต่ละสีนะครับทีเนี้ยความยากของกระดาษที่มี detail โดยเฉพาะเส้นอย่างเงี้ยก็คือว่ามันมักจะดูค่าน้ำหนักได้ยากกว่ากระดาษเปล่าๆเพราะหนึ่งแหละตาเรามันจะไปโฟกัสแต่กับตัว detail ของเส้นไอ้เส้นสีดำเนี่ยครับมันก็มาเป็นตัวนำสายตาทำให้มันมองเห็นเงาได้ยากดังนั้นโอเคดูด้วยตาเปล่าก็สำคัญครับเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพยายามเช็คน้ำหนักด้วยตาเปล่าๆให้ได้แต่ sense จากที่เราเรียนมาก็สำคัญเหมือนกันอ่ะอย่างเช่นช่วงแถวๆนี้เนี่ยถ้าเกิดมองตามรูปตัวอย่างหรือขนาดผมมองอยู่ตอนนี้เลยนะครับรู้สึกว่าโอ้โหแม่งสว่างหมดเลยแต่มันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่าเอ้ยมันมีความโค้งความ curve ด้วยเนี่ยเปิดกว้างระดับหนึ่งตรงนี้แบะลงมาตรงนี้งุ้มลงมาอีกตรงนี้แบะแม่งก็ต้องใช้ sense ว่าว่าเฮ้ยโอเคมันเปิดรับแสงทางด้านนั่นแหละแต่ตรงไหนมันควรจะต้องมืดกว่ามันก็น่าจะเป็นส่วนที่มันแบนๆอย่างเช่นแถวๆนี้กับแถวๆนี้ที่มันน่าจะต้องมีค่าน้ำหนักตรงนี้มันน่าจะเปิดรับแสงมากกว่าให้มันสว่างไปเลยก็ได้อันนี้คือต้องใช้ sense เพราะไม่อย่างนั้นวัตถุมันก็จะดูไม่เป็นมวลสามมิติถ้าเราไม่ได้ลงค่าน้ำหนักอะไรเลยนะครับนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมลงต่อกัน อืมหรือจริงๆถ้าเกิดใครรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันจะต้องโคตรมืดแน่นอนก็อาจจะอัพค่าน้ำหนักไปเผื่อๆไว้เลยก็ได้นะครับผมไม่ชัวร์ว่าถ้าเกิดลงน้ำหนักนี้ไปแล้วเดี๋ยวมาลงค่าน้ำหนักรวมๆทับอีกทีนึงตรงนี้มันก็อาจจะหายไปอีกก็ได้มันก็เสียเวลามานั่งลงซ้ำซ้อนดังนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าดูค่าน้ำหนักเป็นแล้วชัวร์แล้วตรงไหนที่ควรจะต้องอัดค่าน้ำหนักขึ้นมาก็อัดๆขึ้นมาเลยก็ได้นะครับจะได้ไม่เสียเวลาแต่ว่าถ้าเกิดใครมือใหม่ก็ค่อยๆไปทีละขั้นก็ได้นะจ๊ะเส้นพวกนี้อย่าให้มันมีเส้น outline ตัดขอบนะครับพยายามลงให้คมนั่นแหละเนี่ยถูขอบมาแต่ให้มันเท่าๆกับค่าน้ำหนักสีจริงภายใน ตรงนี้เป็นเทคนิคนะครับจะมาสอนว่าเอ๊ะบางทีอ่ะถ้าเกิดเราอยากจะทำ slope อย่างเช่นตรงก้อนนี้ slope มันก็วิ่งมาตามแนวนี้ซึ่งผมก็ทำแนวเส้นไปตามทิศทาง slope ของมันแล้วแต่บางทีจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันรู้สึกแรงเกินไปว่ะทำยังไงดีพี่วิธีการก็คือทำแบบนี้ไปนั่นแหละครับทำตามทิศทาง slope มันไปก่อนทิศทางหนึ่งโดยที่อย่าเพิ่งไปกดถึงค่าน้ำหนักจริงของมันนะเพราะว่าเราจะต้องเผื่อค่าน้ำหนักไว้อีกสักนิดนึงเพราะเราจะมาซ้อนเส้นลงไปอีกครั้งหนึ่งครับแต่จะไม่ใช่เส้นทิศทางเดียวกันกับที่เมื่อกี้เราเพิ่งลงไปให้มันมีลักษณะ cross กันแต่ไม่เยอะไม่ได้แบบ cross กันอย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะแต่จะเป็น cross กันแบบปึ๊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 บแล้วก็เอียงไปอีกนิดเดียวพออย่างนี้ครับมันจะทำให้ความ slope อ่ะมันดู smooth ขึ้นดูเบาขึ้นดูนุ่มขึ้นอ่ะลองดู อ่าดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมหรือไม่ดีไม่ดีก็บอกได้นะแต่ผมว่ามันดีขึ้นนะดังนั้นครับตรงจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันแข็งไปนะพยายามให้ใช้เทคนิคนี้ให้มันมีเส้นที่มันไขว้กันอยู่นิดนึงมันจะช่วยเพิ่มความ smooth ขึ้นมาได้ครับตรงนี้มันมีรอยยับเข้าไปค่อนข้างคมเลยผมตีกรอบไว้ประมาณนึงแล้วอัดน้ำหนัก เนี่ยพอมาน้ำหนักตรงนี้มันก็เกือบจะเท่ากับตรงนี้แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องมาเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกพอตรงนี้เพิ่มน้ำหนักอันนี้ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักอันนี้เพิ่มน้ำหนักอันนี้ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยครับแต่ใครทำแรกๆก็อย่างนี้แหละค่อยๆทำจะดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดพลาดพลาดน้ำหนักเบาเนี่ยมันยังตบเข้มได้ไงแต่ถ้าเกิดพลาดเข้มเกินไปมันตบให้เบายากครับยากกว่าเยอะนะเมื่อเทียบน้ำหนักกันแล้วถ้าตรงนี้เข้มเท่านี้ไอ้เส้นนี้ต้องเพิ่มความเข้มขึ้นมาอีกกดยับอะ เดี๋ยวไม่รู้ต้องกดเพิ่มอีกหรือเปล่าด้วยนะเนี่ย อย่างน้ำหนักตรงก้อนนี้เหมือนกันครับเหมือนจะมองยากนะถ้าเกิดมองไม่ค่อยดีอ่ะมันจะเป็น plane ขาวไปทั้ง plane เลยแต่ว่าด้วยความที่ก้อนนี้มันเผยอขึ้นให้ทายว่าน้ำหนักอยู่ตรงไหนติ๊กตอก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 เฉลยน้ำหนักมันก็จะต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าแสงเข้าฝั่งนี้ปึ้งชนกับก้อนใหญ่ที่มันเปิดรับแสงมากกว่าดังนั้นตรงนี้ต้องมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึงอันนี้ถ้าเกิดใครมองไม่ออกก็ควรจะต้องกำหนดขึ้นมาเองนะครับเพื่อให้มันรู้ mass วัตถุมากขึ้นเบาๆก็ได้แต่ให้มีอ่ะ บางคนรู้สึกว่าน้ำหนักถึงแล้วนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันยังดูไม่เสร็จโดยเฉพาะพวกช่วงระยะหน้าเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บเส้นนั่นเองอันเนี้ยถึงแม้ว่าตอนที่เราลองน้ำหนักไปอ่ะเราจะมีการใช้ทิศทางเส้นบ้างแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่เส้นที่มันคมหรือว่ามันชัดนะครับดังนั้นพยายามหาเส้นคมๆชัดๆเติมเพิ่มเข้าไปหน่อยอย่างเช่นเนี่ยตรงช่วงนี้เห็นป่ะเด้งเลยดังนั้นแถวๆนี้ผมจะมาเติมอีกนิดนึง เนี่ยมันก็จะดูมาอยู่เป็นระยะหน้าแล้วเชี่ยแต่ก้อนนี้ไม่ไหววะมันต้องเอียงกระดานแต่นี้มันเอียงไม่ได้ผมจะเติมให้มันดู curve ขึ้นอีกนิดนึงนะครับดังนั้นใส่เป็นเส้นตั้งเชี่ยไม่ถนัดว่ะ <laughs> ถ่ายอย่างนี้ก็พลิกกระดานไม่ได้ เวลาอยากจะเก็บเส้นให้สวยเนี่ยพยายามอย่าไปฝืนข้อมือมากนะครับเข้าใจว่าเฮ้ยเส้นมันต้องคมไม่ให้กูฝืนได้ไงวะแต่ถ้าเกิดยิ่งไปฝืนข้อมือมากเกินไปเนี่ยผมว่าเส้นมันจะค่อนข้างแข็งครับวิธีที่ง่ายที่สุดในการเก็บเส้นถ้าผมจะให้ไปฝึกนะก็คือว่าข้อมือเนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับแล้วพยายามใช้ตรงช่วงข้อศอกอะตวัดไป แบบเร็วๆ ทีๆ แล้วก็คุมค่าน้ำหนักให้มันเสมอกัน เส้นมันจะออกมาค่อนข้างเรียบร้อยใน area ใหญ่ๆนะ แต่ว่าถ้าเกิด area เล็กๆอ่ะ อย่างเช่นตรงช่วงจะเก็บความ curve นิดเดียวอย่างเงี้ยใช้ข้อมือได้นะครับ โอเค อันนี้คือผมลงภาพรวมๆของหุ่นกระดาษมีลายไว้ให้นะครับ โอ้โห มึงลงเกือบจะเสร็จแล้วนี่นะทำมาเป็นพูด คือถ้าเกิดว่าอยากจะดูพวกโครงกระดาษแบบเจาะลึกเลยเนี่ย อี พี ที่แล้วนะครับทำไว้อยู่ อันนี้เราแค่มาทวนกันอีกสักทีหนึ่งโดยที่เพิ่ม detail ลายเส้นเข้ามาดังนั้นไอภาพรวมๆอย่างเงี้ยผมว่าบอกไปใน อี พี ที่แล้วแล้วมาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเสียเวลาครับ ดังนั้นใน อี พี เนี้ยเราจะมาเน้นกันที่พวกช่วง detail โดยเฉพาะ detail ของพวกเส้น จริงๆตอนนี้จากการลงเงาภาพรวมๆมันก็ค่อนข้างรู้ทิศทางการม้วนการโค้งของกระดาษแล้ว เพราะด้วยเงาด้วยแล้วก็ด้วยทิศทางของเส้นด้วย มันเข้ามาประกอบกันทำให้เห็นทิศทางของกระดาษมากขึ้น แต่ทีนี้ครับเราก็จะเห็นได้ว่าลายเส้น detail บางช่วงเนี้ยมันก็ยังดูลอยๆอยู่เลย เพราะว่าตอนนี้ผมแค่ให้ค่าน้ำหนักสีคร่าวๆของตัวเส้นเฉยๆแต่ว่าผมยังไม่ได้ให้ค่าน้ำหนักมันเลย ตัวเส้นเองครับมันก็จะต้องมีค่าน้ำหนักของมันด้วย โดยเราสามารถดูได้จากค่าน้ำหนักที่เราลงรวมๆไว้นี่แหละอ่ะอย่างช่วงใต้เนี้ยจะเห็นได้ว่าเส้นของผมเนี่ยน้ำหนักเท่ากันอยู่เนาะแต่ว่าน้ำหนักของเงาที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันเข้มกว่า ดังนั้นบริเวณช่วงตัวเส้นตรงเนี้ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นมาตามค่าน้ำหนักเงาจริงๆของมันด้วย ดังนั้นผมจะมาเพิ่มอัดเข้าไปอีกถึงแม้มันจะดำอยู่แล้วก็ต้องอัดเพิ่มเข้าไปอีกนะเนี่ยแค่ตรงช่วงเนี้ยมันจะได้ดูเป็นแถบค่าน้ำหนักตรงเนี้ยน้ำหนักเดียวกันครับทำไปทำไปจะได้ไม่ลอยอึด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  อย่างเส้นนี้ครับนอกจากว่ามันจะมีเงาด้านใต้ของกระดาษก้อนนี้แล้วมันก็ยังมีเงาความยับของช่วงยับตรงนี้แทรกเข้ามาด้วยดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นมาปืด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 พยายามจบเส้นให้มันแบบคมๆนะตัดจบตรงไหนอย่าปล่อยให้มันเบลอมันจะเนียบกว่าครับใต้เงานี่มีสันขึ้นมาที่มันจะเข้มขึ้นปืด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 ผมจะถูค่าน้ำหนักของตัวกระดาษสีขาวขึ้นมาก่อนเป็นตัวไกด์แต่ว่าตอนที่เราถูค่าน้ำหนักสีขาวขึ้นมาเนี่ยตัวสีดำมันไม่ได้เข้มขึ้นมาด้วยนะใช่ไหมเพราะว่าที่เรากำลังลงอยู่เนี่ยมันยังอ่อนกว่าค่าสีดำซะอีกดังนั้นหลังจากที่เราถูจนได้แนวแล้วเนี่ยเราค่อยมาเพิ่มค่าสีดำอีกทีหนึ่งนะห้ามลืมห้ามลืมเก็บเส้นเข้มปืดปืดปืดโอเคโอเคส่วนใครอยากจะเก็บเส้นตรงนี้ให้มันดูโค้งขึ้นก็แล้วแต่นะครับไปเก็บกันเอาเนี่ยถ้าเกิดเส้นมัน stroke สั้นๆอย่างแบบพวกเส้นโค้งอันนี้ใช้ข้อมือช่วยได้แต่จริงๆถ้ามันแบ่งด้วยน้ำหนักได้แล้วก็แล้วแต่นะครับว่าจะเก็บหรือไม่เก็บไม่เก็บก็ได้เพราะมันก็เป็นระยะกลางๆแล้วด้วย แต่นี้พอดีผมอยากจะเพิ่มค่าน้ำหนักตรงนี้อีกนิดหนึ่งด้วยเลยเก็บไปเลยแล้วกันส่วนตรงนี้ด้วยก็เหมือนกันมันอยู่ใต้ช่วงเงาใช่ปะตอนนี้น้ำหนักเส้นทั้งเส้นมันเกือบจะดูเท่ากันดังนั้นเราอาจจะมาเพิ่มแถวๆนี้ไปหน่อยครับเพียงแต่ว่านะเพียงแต่ว่าอย่าให้เส้นมันชนกันนะอย่างตำแหน่งด้านล่างนี้กับตำแหน่งด้านบนนี้อย่างน้อยๆให้มันมีน้ำหนักแบ่งกันอยู่นิดนึงก็ยังดีอย่างเงี้ยข้างบนอ่ะผมเว้นให้มันสว่างกว่าข้างล่างเพราะว่าข้างล่างมันมีแนวโน้มว่าจะมืดกว่าใช่ไหมไม่รู้ในกล้องดูเห็นหรือเปล่านะแต่ตอนนี้คือ ผมแบ่งอยู่ อาจจะให้น้ำหนักมันอ่อนกว่าหน่อย หรือว่าตอนที่เราเก็บเส้นเนี้ยอันเนี้ยมันดูห่างๆหน่อย อันนี้ทีๆหน่อย อันนี้คือถูไปเลยมันก็จะดูมืดกว่านะครับ ลองไปหาวิธีแบ่งระยะกันดู แล้วตรงนี้ผมค่อยกลับมามืดชืบนะถึงแค่แถวๆนี้ แล้วตรงนี้ก็ปล่อย พอมันไหลขึ้นไปเรื่อยๆ หาแสงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ให้มันดูสว่างขึ้น แต่ก็คือสว่างในมืดนะ ยังไงมันก็ต้องมืดอยู่ดี เพราะว่าเส้นมันเข้มใช่ไหมล่ะ ขอบให้มันคมๆนิดนึง ชึบชึบชึบ โอเค ส่วนข้างหน้ามันค่อนข้างเปิดรับแสงนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีจุดที่อยู่ในช่วงเงามืดเหมือนกัน อย่างเช่นแถวๆนี้ผมก็มาเพิ่มความเข้มแถวๆนี้เข้าไป ดังนั้น detail ที่มันอยู่บริเวณเงา มันก็จะต้องมืดตามไปด้วย ส่วน detail ที่มันอยู่บริเวณแสงก็ต้องดูสว่างตามไปด้วยนะครับ อย่าลืมไม่งั้น detail มันจะดูลอย พวกนี้พยายามกลับมาเช็คอีกทีหนึ่ง ถ้ามันเป็นเส้นของระยะหน้า เราก็สามารถเก็บเส้นได้ด้วยนะ เนี่ยใช้ดินสอแหลมๆดันเส้นขึ้นมาแถวนี้กลับมาอยู่บริเวณเงานิดนึงก็เพิ่มความเข้มให้มัน โอ้ยเก็บ detail เส้นเข้มแม่งเปลืองดินสอชิบเป่งเลยวะ มันกดเยอะนิดๆก็หายคมละ โอ้ยหักอยู่นั่นน่ะ <laughs> พยายามใช้ ดินสอที่ไม่ต้องคมมากก็ได้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณว่าหักไปทีนึงแล้วไม่ได้ทู่มากเกินไปก็ยังเก็บได้สำหรับบริเวณที่เข้มมากๆเพราะว่าถ้าเกิดใช้ดินสอคมไปมันก็จะหักอย่างนี้แหละ <laughs> เห็นไหมตรงนี้มันก็ดูเป็นสันขึ้นเพราะว่าเส้นตรงนี้มันปล่อยสว่างอ่ะแล้วบริเวณแถวๆนี้ตรงนี้มันสว่างกว่าแถวๆนี้เนาะดังนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณนี้แหละแต่เดี๋ยวเก็บเส้นเฉียงๆหน่อยแล้วกันก็ค่อยๆเช็คไปครับหลังจากที่เราลงเงาหลักๆแล้วเนี่ยพอจะมาลง detail ก็ค่อยๆเช็คไปว่าจุดไหนมันอยู่ในช่วงมืดก็ต้องมืดตามอ่ะตรงสันนี่สว่างก็ต้องสว่างตามอย่างเงี้ยครับวัตถุมันถึงจะมีมวลทำอย่างเงี้ยเส้นมันก็จะดูไม่ลอยเพราะว่ามัน follow ไปตามน้ำหนักจริงส่วนพวกระยะหลังอาจจะแค่เก็บน้ำหนักให้มันทั่วๆแต่ว่าผมคงปล่อยไว้ประมาณนี้แล้วล่ะไม่งั้นมันจะมาแย่งเด่นกับระยะหน้าอย่าให้มันมีพื้นที่ขาวเหลืออยู่เยอะครับเนี่ยอย่างช่วงตรงเนี้ยถ้าเกิดดูตามของจริงนะน้ำหนักของเส้นเนี้ยกับแถวเนี้ยเท่ากันเลยเราอะครับมีหน้าที่ที่จะทำให้มันผลักออกจากกันก็ด้วยเรื่องระยะนี่แหละผมทำให้มันอ่อนกว่าหน่อยก็จะได้รู้ว่าเอ้ยก้อนนี้มันอยู่ด้านหลังนะ โอเคก็จะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวัตถุ organic form ที่มี detail ที่มีลายเดี๋ยวก็จะได้เจอกันอีกตอนลงผ้าแต่ว่าของผ้าเนี่ยจะเป็น background เข้ม detail ขาวแล้วนะครับโอ้โหอันนี้ยากกว่าเดิมอีกขนาดอันนี้ดูปริมาณดินสอที่ผมใช้ดิโคตรจะเยอะเยอะกว่านี้อีกนะหยิบมาได้แค่นี้อะไรที่แม่งกดเข้มๆเนี่ยโอ้โหเปลืองดินสอชิบเป่งเลยดังนั้น อี พี นี้พอก่อนละกันดูแล้วก็เข้าใจอยู่เนาะเข้าใจไม่เข้าใจก็เดี๋ยวตามมาสรุปกันเลยละกันจบเรื่องกระดาษกันไป อี พี หน้าไปต่อกันที่เรื่องผ้าครับนี่อันนี้เป็นผ้าสีขาวก่อนละกันใครรออยู่ครับรอต่อไปเจอกันสัปดาห์หน้าเกริ่นไว้คร่าวๆก่อนว่าไอตัวผ้าเนี้ยมันมีความคล้ายกับกระดาษอยู่สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใน in detail ในรายละเอียดของมันก็มีจุดที่ต่างกันอยู่จะมีอะไรบ้างก็รอติดตาม อี พี หน้าดังนั้นถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดทุกสาระความรู้ของพวกเราครับกดกระดิ่ง notification ไว้ YouTube มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปใหม่ของพวกเราลงส่วนถ้าใครช่วยกดไลค์ใครช่วยกดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับการลงเงาผ้าไปแล้วบ๊ายบาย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 